วันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา นายกิษยชาติเสมคำผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าประชุมร่วมกับผู้แทนจากกรมทางหลวงชนบท และบริษัทที่ปรึกษา ซึ่งในที่ประชุมได้มีการหารือและรับฟังความคิดเห็นต่อการดำเนินงานโครงการสำรวจออกแบบถนนสายบ้านบางยาง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้การดำเนินงานโครงการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวรวิทย์ บุญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ประกอบพิธีถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญและกำลังใจ เนื่องในโอกาสรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ณ บริเวณสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายวรวิทย์ บุญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภู กรมชลประทาน โดยมีนายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านบำรุงรักษา รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทาน สำหรับสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อยู่ในสถานการณ์ปกติ ทั้งนี้ประธานในที่ประชุมได้เน้นย้ำให้ทุกสำนักงานชลประทาน วางแผนกักเก็บน้ำและบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และกำชับให้ทุกภาคส่วนติดตามสถานการณ์สภาพอากาศและสถานการณ์น้ำในแต่ละพื้นที่อย่างใกล้ชิด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิกา นายวรวิทย์ บุญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม รับฟังผลการดำเนินงานในด้านต่างๆของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จากนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และคณะผู้บริหาร เพื่อให้การดำเนินงานในด้านต่างๆระหว่างรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมตรวจสอบรายละเอียดแผนที่สำรวจภูมิประเทศคลองจระเข้สามพันของสำนักสำรวจด้านวิศวกรรมและธรณี เทียบกับแบบและบัญชีอาคารเดิมของโครงการที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปรับปรุง master plan โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองจระเข้สามพันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนางกิติยาเชื้อแถว หัวหน้างานพัสดุ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงแนวทางการปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมทานทิพย์ ศูนย์หนึ่ง อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายไพฑูรย์ชัยภูมิสกุล ผู้อำนวยการกองพัสดุกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้แนวทางการปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเป็นไปในทิศทางเดียวกับกรมชลประทาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิกา นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมต้อนรับนายสุชาติเจริญศรี รองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมชลประทาน กำหนดมานิเทศงานในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและปัญหาอุปสรรคจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การนิเทศงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี